อืม ข้าวตังหมูหยองพี่อ๋อแอนรัชนีนะจ๊ะเป็นข้าวตังหมูหยองที่ทาทีละแผ่นแล้วเราก็โรยหมูหยองลงไปนะอันนี้จะเป็นหมูหยองแบบเล็กๆนะคะเป็นเส้นเล็กๆหมูหยองอันนี้นะคะบอกเลยว่ากรอบอร่อยนะคะ หนึ่งถุงเนี่ยสองร้อยกรัมนะคะหนึ่งถุงสองร้อยกรัมในราคาสี่สิบบาทแต่ว่าเราขออนุญาตขายเป็นลังนะคะหนึ่งลังพร้อมส่งนะคะหนึ่งลังพร้อมส่งแบบนี้นะคะมีสามถุงนะคะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทนะคะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทจ้านะคะหนึ่งถุงก็เต็มหนึ่งกล่องก็เต็มเปี้ยแล้วนะจ๊ะสำหรับข้าวตังหมูหยองของเรานะจ๊ะ อืม กรอบค่ะกรอบอร่อย